มีไหมพี่
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น
โอ้ น่าจะวิ่ง เข้า ฝั่งขวาพี่ ผมยิงบอทนะ แต่ผมจะวิ่งวิ่งไปเล่นฝั่งขวา ไม่มีเสียงเพื่อนฝั่งนู้น เสียงเพื่อนฝั่งนี้พวกไปไหนกัน เจอไหม
ไม่มี
โอเค โอเคเลย บนบีแคมป์เลยใช่ไหม ไม่เจอ แป๊บนึงส่องให้ก่อน เจอแล้ว ตัวหนึ่งอยู่หลังกล่อง ตัวหนึ่งอยู่หลังกล่องหน้าเลย เฮ้ยยิงไม่โดน ตายไหม ตายไหมรู้ พี่นุกมาด้วยพี่นุกมาพี่นุกมา
แป๊บนึงพันแผลอยู่
รอคงไม่อยู่ เจอไหม ระเบิด ถอยออกมาได้ไหม โอ้โคไปได้เลยว่ะตรงนี้ มันอยู่ในบ้านนะพี่บ้านเซฟอะ มันจะวิ่งออกมาแล้ว ไม่อยู่ตรงมาร์คผมเลยมาร์คผมเลย ถ้าอยู่หลังกล่องคนแรกเลย บอดยิงมัน โอ้ยเยอะฟองด้วย ไงพี่รูดพุ่งสิ มันไม่ใช่หลังกองไม้นะ มันอยู่ตรงที่ผมว่าหลังกองไม้ มันผ่าพุ่มอยู่ เยอะมันเก็บศพเพื่อนไปแล้ว ห่วย เจอไหม
หลังมา
เออกูตกเขา เออ ตายไป เรื่องโคบไม่ได้ หาจุดอยู่เพิ่ม
เจ็บหนักครับโดนระเบิดเจ็บหนักครับโดนระเบิดโดนระเบิดเจ็บหนักโดนระเบิดเจ็บหนัก
เจนะไม่ได้ตามนะ ไปไหนแล้ววะ
จะวิ่งย้อนขึ้นไปวี อาจจะวิ่งย้อนขึ้นไปวี ตัวนี้ M4
เพื่อนยิงไว้บ้างตัวนั้น
อืม
มันมีตัวสองปืนไหมพี่
ตัวลูกซองบอก
ไม่รู้อะ ตัวที่ผมยิงตายมันเก็บตกไปแล้ว น่าจะสไนอะ ในลูกซอง แหม่งยิงตายไม่ได้เก็บตัวชู เพื่อนเมาหมดเลยนี่หว่า แหม่งตัวที่ผมยิงไว้แม่งก็ไม่ได้เก็บ สัตว์ ตัวไหนมันเก็บไปวะ ตัวนี้ใช้เวลาครับพี่ ลูกซองเหมือนกันเลยนี่หว่า เนาะไม่ตัวโลกมันใช้ปืนเลยวะ เอาไปหมดขนาดนี้ เอ๊ะเอาไปทั้งกล่องเลย ขอลูกตัวนะครับ เอาไว้ป้องกันตัว มันเอาปืนเชี่ยนี่เหรอยิงผมไม่ใช่ เกือบร่วงไอ้สัส ผมเจอแล้ว ก็เหมือนพี่เลย
พี่ยิงตายไง
ได้ไงเมื่อกี้รีบยิงไงเพราะว่ากล้องมันสั่นด้วยผมไม่ได้